บ้านแล้วครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับ โอ้ มีคนเบิ่งหนังพี่น้องนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ <laughs> นี่ครับ มีความสุขหลายๆ ปีใหม่ปีนี้
ปีนี้มีความสุขคัก
เออ นี่ทุกคน
ได้หมดทุกอย่างแล้ว
แกมกินขนมให้เฮ็ดบุญมื้ออื่น
แม่
ไปเฮ็ดบุญมื้ออื่น พรุ่งนี้ให้ป้าไข่ไปทำบุญนะครับทุกคน ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นี่ เบิ่งหนังเรื่องหยัง
มนตราฟ้าฟื้น
รู้จักแด่ สุขสันต์ปีใหม่พี่น้องนะครับ ใครยังไม่กลับบ้านกลับมาบ้านนะครับ นี่ เบิ่งหนังอยู่บ้านกับป้ากับครอบครัว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ดีใจบ่หลานมาหา ดีใจ อยากให้มาดูบ่ ดูก็ได้ คันมีตังค์เนาะ นี่ครับ มีความสุขนะ ตะกี้หม่องนี่เป็นป่าไผ่ ซุมื้อนี้ได้เฮ็ดเฮือนให้ป้าอยู่ ให้แม่อยู่ก็ดีใจพี่น้อง <laughs>